Germany, France, the United Kingdom, Italy, Spain, Poland, Romania, the Kingdom of the Netherlands, Greece, Belgium, Portugal, the Czech Republic, Hungary, Sweden, Austria, Bulgaria, Denmark, Slovakia, Finland, Ireland, Croatia, Lithuania, Latvia, Slovenia, Estonia, Cyprus, Luxembourg, and Malta. นับตั้งแต่เหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2นั้นยุติลงในปีคิเตศักราช1945หลายประเทศในยุโรปตะวันตกนั้นมีความพยายามสร้างองค์การระหว่างประเทศหลายองค์การขึ้นในทวีปยุโรปตัวอย่างเช่น OEEC หรือ Organization for European Economic Cooperation เป็นผลจากแผนการมาเชลของสหรัฐอเมริกาที่ให้การสนับสนุนชาติยุโรปในการฟื้นตัวจากสงครามและต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ ส่งผลให้เกิดแผนบูรณาการร่วมกันของประเทศยุโรปขึ้นซึ่งยุโรเปียนอิน g ิเกชันหรือการบูรณาการยุโรปนั้นคือการทำให้ยุโรปเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งกฎหมายเศรษฐกิจ สังคมแน,งแนวคิดการรวมกลุ่มในช่วงแรกนั้นเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศในยุโรปตะวันตกเพราะชาติยุโรปก,กลัวว่าหากเยอรมนีรวมชาติแล้วจะก่อสองครามขึ้นมาอีก บุคคลสำคัญที่ทำให้เกิดการบูรณาการยุโรปคือชอนมอนเน่ประธานสภาวางแผนแห่งชาติของฝรั่งเศสในเวลานั้นได้เสนอให้รวมกลุ่มอุตสาหกรรมเล็กกาและฐานหินของยุโรปตะวันตกโดยจะเปิดเสรีทางการค้าการเคลื่อนย้ายสินค้ายกเลิกภาษีผ่านแดนและจึงเกิดแผนชูมานขึ้นต่อมา ในปีคิเตศกลาด1,954การทำงานของ ECSC ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานเป็นอย่างมากในการเพิ่มปริมาณการค้ายกเลิกการกีดกันการค้าต่างๆโดยการสร้างตลาดร่วมหรือ common market ซึ่งแผนชูมานสามารถตั้งสางประชาคมขึ้นมาได้สำเร็จ หคือ ECSC หรือ European Coal and Steel Community ในวันที่1มกราคมปีคิดตศักราช1952ประชาคมที่2คือ EDC หรือ European Defence Community หรือประชาคมเพื่อการป้องกันยุโรปในปีคิดศักราช1957 มีการลงนามในสนธิสัญญาโรมจึงมีการก่อตั้ง EEC หรือ European Economic Community หรือประชาคมเศรษฐกิจยุโรปขึ้นซึ่งภายหลังทั้ง3ประชาคมจะรวมกันเป็นประชาคมยุโรปทำให้มีการรวมหน่วยงานบริหารทั้งหมดต่อมาประชาคมยุโรปได้เปิดรับสมาชิกใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นองค์กรทางเศรษฐกิจที่มีอำนาจทางการเงินอันดับต้นของโลกโดยมี commission หรือคณะกรรมารมาธิการ council of m i n i s t e r หรือคณะมนตรี court of justice หรือศาลยุติธรรม European Parliament หรือรัฐสภายุโรปในปีคิรศักราช1,953ัถึง1,985 มีการบูรณาการครั้งใหญ่คือจัดตั้ง SEM หรือ Single European Market แปลเป็นไทยได้ว่าตลาดเดียวของยุโรปและสหภาพยุโรปหรือ TEU หรือ Treaty on European Union ในวันที่7กุมภาพันธ์ปีคิศักรา1992ในการลงนามสนธิสัญญามาสตริชเมื่อได้รับการสัตยาบันทุกประเทศในวันที่1พฤศจิกายนปีคิศักราช1993 ประชาคมยุโรปจึงเปลี่ยนสถานภาพมาเป็น eu หรือ European Union เป็นการบูรณาการระดับภูมิภาคหรือ Regional Integration ประกอบไปด้วย28ประเทศสาภาพยุโรปมี3เสาหลักหรือชีพิ Pillar of the e u r o p e a ย u n ูเ n เสาหลักที่1คือประชาคมยุโรปเดิมและตลาดเดียวแห่งยุโรปซึ่งเป็นองค์กรเหนือรัฐ เสาหลักที่2คือนโยบายร่วมด้านการต่างประเทศและความมั่นคงเสาหลักที่3คือความร่วมมือด้านยุติธรรมและกิจการภายในของสหภาพยุโรปสหภาพยุโรปมี7องค์กรหลักด้วยกันคือ 1. ที่ประชุมยุโรป 2. คณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรป 3. รัฐสภายุโรป 4. คณะกรรมาการยุโรป 5. ศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรป 6. สศาลผู้สอบบัญชียุโรป 7. ธนาคารกลางยุโรปในการพัฒนาการทางเศรษฐกิจสหภาพยุโรปมีการประกาศใช้สกุลเงินเดียวกันคือยูโรรวม17ประเทศและสหภาพยุโรปคาดหวังว่าจะมีประเทศใช้เงินยูโรเป็นสกุลเงินหลักของประเทศเพิ่มขึ้น สหภาพยุโรปถือเป็นองค์กรเหนือรัฐแห่งแรกของ28ประเทศที่มีเป้าหมายที่จะสร้างศักดิ์ศรีและสถานภาพของยุโรปกลับมาอีกครั้งแสดงให้เห็นว่ายุโรปสามารถสร้างเอกภาพในความหลากหลายทางเชื้อชาติภาษาและวัฒนธรรมได้ตามคำขวัญของสหภาพยุโรปคือ United in Diversity รวมกันในความหลากหลาย ในปัจจุบันเหลือเพียง27ประเทศเนื่องจากอังกฤษมีนโยบายเบรกซิสซึ่งทำให้อังกฤษออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป